นี่ปล่อยซีเปิดเขตแดนมาดูกันว่าความโกงของเขตแดนเนี่ยจะเป็นประมาณไหนอันนี้ทำการโจมตีปกติถังเฉินตายครับ เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สับยุทธยาจารย์และพวกผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยในวันนี้เราก็อยู่กับตัวละครปอเซซีนะครับผมตัวละครตัวนี้หลังจากที่ผมเล่นมาแล้ว มีความรู้สึกยังไงบ้างทั้ง พี วี พี PVE เล่นยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปฉบับสมบูรณ์จริงๆผมทำไปแล้วคลิปหนึ่งก็คือคลิปนั้นเนี่ยเป็นการแนะนำเฉยๆว่าอ่ะวงแหวน พี วี พี PVE เนี่ยมันเป็นแบบนี้แต่รอบนี้เนี่ยจะเป็นละเอียดกว่าเดิมนะครับผมเนื่องจากผมได้ทำการ test อะไรมาหลายๆอย่างแล้วเนาะก็รู้ข้อดีข้อเสียของแต่ละ skill แล้วดังนั้นถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ก่อนเลยนะแล้วก็ร้านเติมเกม PowerPay เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากไปเติมเกม Douluo Dalu ในราคาถูกๆเนี่ยก็แนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay นะเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านเนี่ยเปิดบริการมาอย่างยาวนานแล้วไม่ได้มีแค่เกม Douluo Dalu สับยุทธยาจารย์นะก็ยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกเติมกันดังนั้นเนี่ยก็อย่าลืมไปเติมกับร้านเติมเกม PowerPay นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาอธิบายเกี่ยวกับ skill ปอยซีกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะแบ่งแยกเป็นเซตเซตเซตนะแต่ละเซตเนี่ยมันใช้งานยังไงแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายบางทีผมอาจจะพูดไม่หมดนะขออภัยไว้ล่วงหน้ากันแล้วกันเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูกันที่กระดูกวิญญาณครับโดยกระดูกวิญญาณเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างมาเริ่มกันที่กระดูกวิญญาณส่วนหัวครับโดยกระดูกวิญญาณส่วนหัวเนี่ยถามว่าดีไหมผมก็มองว่ามันโอเคครับผมเนื่องจากมันขยายระยะเวลาเทพข่มขู่ทำให้เราเนี่ยได้สร้าง damage ที่สูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นการตีกระดูกหรือว่าการ พี วี พี อะไรต่างๆเนี่ยก็ดีนะครับผมโดยรวมแล้วดีหากศัตรูติดสถานะเทพข่มขู่ตายโพเซซี่จะสุ่มปล่อยเทพข่มขู่สอง turn ให้กับศัตรูหนึ่งคนอันนี้ก็แบบว่าศัตรูที่ติดเทพข่มขู่แล้วตายปุ๊บก็จะโยนไปให้คนอื่นอะไรแบบนี้เข้าใจง่ายๆเนาะแล้วก็ต่อไปที่หกดาวเทพข่มขู่จะลบสถานะใดๆอันนี้ไม่รู้ว่ามันจะลบสถานะ debuff หรือว่า buff พอไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ขึ้นนะแล้วก็ยังไม่ได้ test เพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูครับผมรอดูโอเคเดี๋ยวเราต่อไปเนี่ยไปดูที่กระดูกส่วนมือเลยดีกว่าขณะที่เริ่ม turn หากโพไซซีเนี่ยมีเกจพลังวิญญาณถึงแปดแต้มฝ่ายเราจะได้อัปเกรด crit damage ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาแปลผิดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าแปลไม่ผิดเนี่ยอาจจะต้องเอาไปคู่กับถังเย่หัวแต่คาดว่าน่าจะแปลผิดนะเนื่องจากแปลไอเกจพลังวิญญาณแปดแต้มเนี่ยเราต้องการติดเทพสมุทรหกชั้นขึ้นไปครับผมเราถึงจะปลดไปถึงแบบแปดเกจใช่ไหมอ่ะแปดเกจพลังวิญญาณผมคาดว่าน่าจะเป็นการแบบว่าเปิดไปถึงแปดเกจพลังวิญญาณแล้วโพเซซีเนี่ยเกจพลังวิญญาณเนี่ยแปด แปดเกจเต็มนะครับผมแล้วก็จะทำการอัปเกรด crit damage ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn มันอยู่แค่หนึ่ง turn ครับก็มองว่ามันก็ไม่ได้โหดอะไรมากมายนะแต่ว่ามันช่วยนะครับผมมันช่วยโอเคต่อไปไปที่สี่ดาวเหลืองนะก็จะเป็นสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ crit damage แล้วก็ไปที่หกดาวครับขณะเริ่ม turn หากโพเซซีเนี่ยมีพลังวิญญาณแปดแต้มจะเสริมพรเทพสมุทรให้ฝ่ายเราสาม turn หนึ่งชั้นนะเอาเป็นว่าฝ่ายเราตัวไหนที่ยังไม่ได้ติดพรเทพสมุทรเนี่ยมันก็จะทำให้ติดแล้วก็ติดครบหกชั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าให้มีถึงวงแหวนแสนปีเนาะมันถึงจะแบบติดถาวรและทีนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากที่เราจะใช้เป็นสองสองตีกระดูกนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูวงแหวนแต่ละเซตกันเลยดีกว่า เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากวงแหวนกันเลยดีกว่า โดยวงแหวนตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ครับผม อ่า ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง พี วี พี แล้วก็ พี วี อี ง่ายๆเลย เดี๋ยวผมจะไปอธิบาย skill เนาะว่า skill เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน โดย skill ตัวแรกครับ นั่นก็คือ โพเอซี เนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูจำนวนหนึ่งนะ โอเค แล้วก็ของพลังโจมตีและมีอัตราพื้นฐานประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดใบให้กับศัตรูด้วย อันนี้ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ หนึ่งพัน ปีคำสาปเทพสมุทรหนึ่งชั้น บนตัวเป้าหมายจะทำให้ skill ใบเนี่ยสูงขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปีหาก เอ ที เค พื้นฐานของเป้าหมายต่ำกว่า โพเซซี โพเซซี จะกระตุ้น skill นี้นะครับผมให้ได้ใช้อย่างอารมณ์แบบว่าอย่างเช่นนิ่งหลงเนี่ยมันเร็วกว่าใช่ปะแล้วทีนี้นิ่งหลงจะเปิด turn แต่ถ้านิ่งหลงเนี่ย เอ ที เค ต่ำกว่าโพเซซี โพเซซีจะใช้ทำการใช้ทักษะตัวนี้อาสาดน้ำไปครับ ซึ่งสาดได้ประมาณ สอง turn นี่แหละครับ คือข้อดีถ้าเกิดว่าติดใบเนี่ยมันจะเป็นการตัด turn ไม่ให้นิ่งหลงเร่ง turn เลย ก็ถือว่าโอเคครับผมนะสำหรับตัวนี้ต่อไปครับมาดูที่ สองหมื่นห้าพัน ปีคำสาปเทพสมุทรทุกหนึ่งชั้นในตัวเป้าหมายจะทำให้ skill ใบสูงขึ้นถึง หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คำสาปเทพสมุทรทุกหนึ่งชั้นนะครับผมจะสูงขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะต่อไป หนึ่งแสน ปีใช้ skill นี้ต่อสู้นะครับผมสูงสุดถึง สาม ครั้งใช้ได้ฟรีอ่ะอารมณ์แบบว่าจากปกติเนี่ยใช้ได้ สอง ครั้งใช่ไหมมันก็จะเป็น สาม ครั้งครับโอเคเลยถือว่าใช้ได้นะผมใช้ได้คำสาปเทพสมุทรเนี่ยก็เป็น debuff นะก็คือขับสลายไม่ได้ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวงที่สองกันเลยดีกว่าโดยวงที่สองครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวงที่สองครับขณะที่โพเซซีรอดชีวิตคำสาปเทพสมุทรทุกชั้นบนตัวศัตรูจะทำให้เขาได้รับ damage สูงขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะโพเซซีใช้ skill นะจะมีอัตราประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นใช้ทักษะที่หนึ่งหรือว่าทักษะที่สามเนี่ยก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะติดคำสาปเทพสมุทรนะครับผมหนึ่งชั้นจะอยู่ได้เพียงแค่สาม turn นะจะติดเพียงแค่หนึ่งชั้นต่อไปครับยังมี passive ตรงนี้อีก หนึ่งพัน ปีคำสาปเทพสมุทรแต่ละชั้นจะลด Max เอช พี ของเป้าหมายจำนวนเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีพื้นฐานที่โพเซซีมีนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากให้ลดเยอะๆก็ทำการปั้น เอ ที เค ให้กับโพเซซีครับโพเซซีเนี่ยสามารถปั้นได้หลายแบบนะต่อไปที่ หนึ่งพัน ปีครับก็จะลดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป สองหมื่นห้าพัน ปีขณะต่อสู้จะปล่อยคำสาปเทพสมุทรสองชั้นอ่ะประมาณสาม turn ให้กับศัตรูก็คือเราเริ่มเกมปุ๊บมันก็ทำการติดคำสาปเทพสมุทรโดยที่เราไม่ต้องใช้ skill ครับอ่ะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะดีมากๆเลยแหละไม่ใช่ดีเหมือนกันต่อไปที่ ห้าหมื่น ปีครับก็จะลด Max เอช พี ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะต่อไปที่ หนึ่งแสน ปีครับทุกครั้งที่ฝ่ายเราขยับไม่ได้ใน turn ตัวเองโพเอซีจะทำการปล่อยคำสาปเทพสมุทรหนึ่งชั้นสาม turn ให้กับศัตรูทั้งหมดเอาเป็นว่าโดนควบคุมอะไรต่างๆเนี่ยที่ฝ่ายเราเนี่ยไม่สามารถขยับได้โพเอซีก็จะทำการปล่อยคำสาปเทพสมุทรโอ้โหโอเคเลยนะจะทำให้มันติดดีขึ้นนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับโดยรวมคือเราใช้ skill นะครับผมก็จะสามารถติดคำสาปเทพสมุทรโดยคำสาปเทพสมุทรเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้ครับโพเอซีทำ damage เท่ากับจำนวน สองร้ ร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและมีอัตราพื้นฐานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร่ายคำสาปเทพสมุทรอ่ะจะเป็นประมาณนี้เลยโดย หนึ่งพัน ปีครับอัปเกรดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป หนึ่งหมื่น ปี skill นี้ปล่อยคำสาปเทพสมุทรสำเร็จจะทำให้ศัตรูทั้งหมดได้รับ damage สูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้อันนี้ของแถมอีกนะ อย่างเช่นตัวนี้คุณคิดว่ามันติดแล้วได้รับ damage สูงขึ้นแล้วใช่ปะยังมีติดจากตัวนี้อีกครับ นั่นก็คือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะต่อเนื่องสอง turn ต่อไปครับที่ สองหมื่นห้าพัน ปีอัปเกรดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น ปีครับก็คือตัวนี้แหละนะก็คือทำ damage สูงขึ้น ถ้าเกิดว่ามี ห้าหมื่น ปีก็จะเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับต่อไปที่ หนึ่งแสน ปีครับขณะที่ปล่อยคำสาปเทพสมุทรจะ reset ระยะเวลาคำสาปเทพสมุทรของศัตรูทั้งหมดครับโอ้โหดีมากเลยอ่ะ <laughs> ดีมากตัวนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูทักษะสุดท้ายกันเลยดีกว่าครับทักษะตัวนี้คือกระแสเทพสมุทรนะโพเซซี่ปล่อยเทพคมคูโดยเทพคมคูเนี่ยจะปล่อยได้หนึ่งคนสอง turn แต่ถ้าเกิดว่าเรามีกระดูกวิญญาณเนี่ยจะเป็นสาม turn เลยนะในช่วงเวลาที่ปล่อยเทพสมุทรคมคูคำสาปเทพสมุทรทุกหนึ่งชั้นจะทำให้ได้รับ damage สูงขึ้นถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็สูงตามวงแหวนอีกแล้วนะดังนั้นเนี่ยคุณได้ได้รับ damage สูงขึ้นจากทักษะที่สองแล้วยังมีตัวนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณติดแต่ตัวนี้เนี่ยจะคิดแยกออกมานะครับผมนั่นก็คือคำสาปเทพสมุทรแต่ละชั้นเนี่ยจะทำให้ได้รับ damage สูงขึ้นอ่ะประมาณนี้ติดหกชั้นคุณก็ลองเอา สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณหกชั้นครับเพราะว่ามันติดได้สูงสุดหกชั้นนะมาดูที่ หนึ่งพัน ปีครับขณะที่เริ่ม turn ศัตรูที่ติดสถานะเทพสมุทรคมคูจะสุ่มปล่อยคำสาปเทพสมุทรหนึ่งชั้นใส่ศัตรูสองคนนะครับผมเป็นเวลาระยะเวลาสามถึงอ่าสาม turn สาม turn <laughs> ถูกแล้วจริงๆมันก็อยู่ได้แค่เพียงแค่สาม turn นั่นแหละอ่ะต่อไปที่ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่น ปีขณะที่เริ่ม turn ของศัตรูที่ติดสถานะเทพสมุทรคมคูจะสุ่มปล่อยคำสาปเทพสมุทรหนึ่งชั้นอ่ะอันนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นสามคนแล้วนะต่อไปครับเราจะไปอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ปีศัตรูที่ติดเทพข่มขู่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพลังวิญญาณของตัวเองได้เอาเป็นว่าโดนล็อกพลังวิญญาณไม่ให้เพิ่มเกรดพลังวิญญาณได้จะเป็นประมาณนี้ครับโอ้โหอันนี้ดีมากเลยครับต่อไป ห้าหมื่น ปีศัตรูที่ติดเทพข่มขู่จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแถบการลงมือการช่วยเหลือได้อย่างเช่นโดนดึง turn ขึ้นมาโอ้โหดีครับผมอันนี้ดีเลยนะเทพข่มขู่อะเอาไว้ล็อกสำหรับตัวละครที่มันเกรียนๆอ่ะ <laughs> คุณแบบว่าคิดว่าตัวไหนมันเกรียนอ่ะคุณจัดไปเลยนะตัวนี้ล็อกทักษะถ้าเกิดว่ามีกระดูกวิญญาณส่วนหัวอู้อันนี้ดีเลยนะจะเป็นสาม turn อ่ะต่อไปที่ หนึ่งหมื่น ปีครับขณะที่โพเซซี่ได้รับสถานะควบคุมจะปล่อยสถานะนี้ทันทีและปล่อยคำสาปเทพสมุทรประมาณสอง turn ครับกระตุ้นได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งสนามนะอันนี้ก็ดีนะถ้าเกิดว่าไอ้พวกเกียร์ไหนที่มันมาตันอ่าปล่อยให้ซีเรานะผมไม่อยากให้มันปล่อยสถานะนู่นนี่นั่นมันก็จะโดนร่ายคำสาปเอ้ยไม่ได้โดนร่ายเทพคมคูนะครับผมโอเคขออภัยนะโดนร่ายเทพคมคูใส่เอ้ยอันนี้ก็ดีครับผมดีนะสรุปมี passive ที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะผมยังมองว่าตัวไหนที่มันไม่จำเป็นเนี่ยมันไม่มีเลยส่วนวงแหวนห้าวงแหวนหกนะหลายๆคนถามมาบ่อยมากอย่างแรกเลยคือผมแนะนำว่าให้เป็นไอ้ตัวไหนวะเนี่ยไอ้พลังจิตอะผมไม่ได้ใส่คือผมใส่มั่วๆในตอนนี้นะ <laughs> แนะนำว่าเป็นพลังจิตนะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยจะเอามาใส่วงแหวนห้าวงแหวนหกอะจะเป็นประมาณนี้ครับโดยการอัพ status เรามาถึงตรงส่วนนี้กันเลยดีกว่าถ้าเกิดว่าคุณเนี่ย เอ่อเล่นเป็นตีกระดูกนะครับผมแนะนำว่าให้อัพ speed ล้วนเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณ พี วี พี แนะนำว่า speed กับ เอ ที เค ครับ แล้วก็พลังจิตนี่คุณอยากใบเยอะๆเนี่ยให้โอกาสมันติดก็แนะนำเพิ่มพลังจิตไปก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมแนะนำว่าหนึ่งเลยตีกระดูกเพิ่ม speed สองเลยถ้าเกิดว่า พี วี พี เนี่ย speed กับ เอ ที เค ครับนะหรือว่าจะเป็น speed กับสปิริตก็ได้ หรือว่าจะเป็นสปิริตกับ เอ ที เค อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ เอาล่ะทุกคนก็คงจะรู้กันแล้วใช่ไหมว่าวงแหวนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง และทีนี้เราจะเอาไปตีกระดูก เราจะตียังไงเรามาเริ่มกันที่ตีกระดูกครับ โดยการตีกระดูกเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนั่นก็คือแบบตีหมู่แล้วก็ตีเดี่ยว อย่างเช่นทางเฉินเนี่ยผมใช้พายุเข็มดอกสาลี่ ผมก็จะตีเดี่ยว ถ้าเกิดว่าตีเดี่ยวล็อกเป็นทักษะตัวนี้เลยครับ อย่างแรกเลยคือเราจะได้รับคำสาปเทพสมุทร เอ้ยไม่ได้ไม่ได้รับคำสาปได้รับเทพคมขู่ครับ จะเป็นประมาณนี้นะ จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นตามคำสาปเทพสมุทรด้วย และคำสาปเทพสมุทรเนี่ยมันเอาชัวร์ครับผม มันเอาชัวร์กว่า นั่นก็คือประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยตีปกติไป แล้วก็ได้คำสาปเทพสมุทรอะไรประมาณนี้นะ อ่ะ เห็นปะมันก็จะได้รับ damage สูงขึ้น โดยรวมแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าตีไปน่าจะราวๆประมาณ สองร้อย อ่า สองร้อย up อะ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะที่จะได้รับ damage สูงขึ้นนะ ไม่มีอะไรยากเลยสำหรับการตีกระดูก นี่คือพายุเข็มดอกสาลี่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นนกยุงลำแพนล่ะ จะตียังไง ผมแนะนำว่าก็อาจจะมาติดกระแสเทพสมุทรด้วย แต่ที่แนะนำจริงๆอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากให้มาติดตัวนี้หรอก เอาเป็นว่าติดเฉพาะการเกตพลังวิญญาณไม่ให้ศัตรูมาตีเรา อย่างเช่นพวกฮูเลน่าอะไรอย่างงี้ที่เราไปตีในอันนี้เนาะ ตีกระดูกอ่ะ อ่ะ คุณก็ปล่อยเป็นตัวนี้ครับ มันจะติดทั้งหมู่เลย มีโอกาสประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ละอย่างอ่ะ และทีนี้เราตีนกยุงลำแพนไปอ่ะ มันตีหมู่อยู่แล้ว แล้วเราก็จะทำการได้รับ damage สูงสุด ดังนั้นก็จะมีสองแบบครับ สรุปง่ายๆคือ ถ้าเกิดว่าคุณใช้พายุเข็มดอกสาลี่ล็อกเป็นทักษะที่สี่ แต่ถ้าเกิดว่าใช้นกยุงลำแพนล็อกเป็นทักษะที่หนึ่งครับ เอาล่ะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูสายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง พี วี พี กันเลยดีกว่า โดย พี วี พี ครับ ผมก็จะมีให้ดูนะ ทิปก็จะเป็นดังนี้เลย โดยสายหนึ่งหนึ่งหนึ่งขอพูดไว้ก่อนนะ สายหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยผมแนะนำว่าให้คู่กับตัวละครที่ burst damage ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายยืดระยะ turn อะไรเนี่ย คุณลองไปดูวงแหวนสองสอง เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกคลิปหนึ่ง แต่อันนี้ผมเล่นเป็นเสือหลงดังนั้นเนี่ย burst damage ประมาณสองครั้งเหมาะสำหรับคู่กับโพเอซีอย่างแน่นอน เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ปึ๊บ อันนี้ผมก็จะทำการไม่เร่ง turn นะ เนื่องจากมีตัวละครเสือหลง ปึ๊บ เห็นไหมติดคำสาปเทพสมุทรไปได้รับ damage สูงขึ้น อันนี้ก็ไม่ต่างอะไรจาก buff เสือหลงเลย อ่ะ เห็นปะตอนนี้เนี่ยตัวละครหัวอู่ไม่สามารถเร่ง turn ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีไอตัวเนี้ยทักษะที่สองอ่ะ เห็นปะเมื่อกี้มันไปใบ แล้วทีนี้หัวอู่ก็ไม่สามารถเร่ง turn ได้ ผมก็สามารถแบบเล่นปกติได้อ่ะ ดูดิ ปึ๊บ อ่ะ ไม่มีอะไรมากครับ ทักษะตัวนี้ แล้วก็ตีปกติไป จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการปาหอกครับปุ๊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 บตายเห็นปะ แรงครับผมแรงไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหมสำหรับทักษะตัวนี้ ส่วนทักษะที่สี่เทพข่มขู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าตัวละครไหนฝ่ายศัตรูเนี่ยมันเกรียน คุณไม่อยากให้เพิ่มเกจพลังวิญญาณ คุณทำการปล่อยเทพข่มขู่ใส่มันเลยครับ เห็นปะว่าเล่นง่ายมากนะครับผมสำหรับสาย พี วี พี เดี๋ยวเรากลับเข้าเกม อาจจะเป็นประมาณนี้ครับ ย้ำอีกทีว่าสาย หนึ่งหนึ่งหนึ่ง พี วี พี เนี่ยแนะนำว่าเป็นสายที่ burst damage ตอนต้นดีกว่านะ อย่างเช่นคุณจะเอามูไปไปเป่าเอามังกรอาไป burst damage อะไรอย่างนี้เนี่ยก็แนะนำปอยซีเซตนี้โอเคเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นถังเฉินแบบยื้อเวลาเนี่ยไปใช้เซตสองดีกว่า เดี๋ยวเรามาเริ่มอธิบายเซตสองกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาศึกษาวงแหวนโพเซซีเนี่ยสอง สอง สองดูว่ามันจะเป็นแบบไหนนะ มาเริ่มกันที่วงแหวนที่หนึ่งครับ น้ำขึ้นลงโพเซซีทำ damage เท่ากับจำนวน เก้าร้อยสามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และกระตุ้นเพื่อนทั้งหมดที่มีพรเทพสมุทรสี่ชั้นขึ้นไปให้มาตีเป้าหมายนี้ด้วยที่โพเซซีเนี่ยทำการเลือกไปตีนะครับผมใช้ทักษะตัวนี้แหละ มาเริ่มดูกันที่ หนึ่งพัน ปีครับ crit damage ของการกระตุ้นเนี่ยจะสูงขึ้นก็คือกระตุ้นให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยตีเพื่อนที่มาช่วยตีก็คือ crit damage จะสูงขึ้นประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับต่อไปมาที่ หนึ่งหมื่น ปีครับก็คือ reset ระยะเวลาพรเทพสมุทรของเพื่อนทั้งหมดที่ถูกกระตุ้นนะอันนี้ก็โอเคเลยต่อไป สองหมื่นห้าพัน ปี crit damage ของการโจมตีครั้งนี้จะกระตุ้นสูงขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็สูงขึ้นแล้วต่อไปมาดูที่ ห้าหมื่น ปีครับหากเพื่อนที่ถูกกระตุ้นไม่ได้ใช้การโจมตีปกติโจมตีศัตรูครั้งถัดไปเขาจะทำการกระตุ้น damage สูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแรงครับผมแรงเพิ่มขึ้นต่อไปมาดูที่ หนึ่งแสน ปี crit damage ของการโจมตีครั้งนี้จะสูงขึ้นนะครับผมประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ กระตุ้นเพื่อนให้มาช่วยตีนั่นแหละเหมาะสำหรับการตีกระดูกมากกว่านะสำหรับทักษะตัวนี้ อ่ะละเดี๋ยวเราต่อไปมาดูที่วงแหวนตัวนี้เลยวงแหวนสงบสุขครับขณะที่โพเซซีรอดชีวิตพรเทพสมุทรของฝ่ายเราจะได้รับการโจมตีจำนวน สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้สูงขึ้นตามวงแหวนนะของพลังโจมตีพื้นฐานที่โพเซซีมีดังนั้นเนี่ยอยากให้ตีแรงอัพเอ่อเอ้ยอยากให้ buff แรงคุณก็อัพ เอ ที เค ให้กับโพเซซีนะแล้วก็ขณะที่เริ่ม turn จะสุ่มปล่อยอันนี้เหมือนกับไอ้คำสาปเทพสมุทรเลยจะทำการสุ่มปล่อยพรเทพสมุทรสามชั้นให้กับสอง turn อ่ะประมาณนี้เอ้ยหนึ่งชั้นสาม turn ให้กับศัตรูสองคนใช่ปะสอง unit ที่ฝ่ายเราโอเคประมาณนั้นแหละให้กับตัวที่น้อยที่สุดมาดูกันที่ หนึ่งหมื่น ปีครับหากฝ่ายเราใช้ skill วิญญาณขณะที่มีพลังวิญญาณหกแต้มขึ้นไปเขาจะทำ damage สูงขึ้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับอันนี้ก็เหมือนกันนะก็คือสูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลด limit ไป สองหมื่นห้าพัน ปีขณะต่อสู้โพเอซีจะปล่อยพรเทพสมุทรสองชั้นสาม turn ให้กับศัตรูที่มี เอ ที เค พื้นฐานสูงที่สุดนะอย่างเช่นเราเอาถังเฉินเข้าไปเนี่ยถังเฉินแน่นอนเลยว่าได้แน่นอนครับประมาณสามตัวที่มี เอ ที เค สูงสุดนะจะเป็นการ buff ของปอยซีต่อไปเรามาดูที่ ห้าหมื่น ปีครับหากอันนี้สูงขึ้นนะครับผมก็คือเหมือนเดิมสูงขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปมาดูที่ หนึ่งแสน ปีครับก็คือสถานะนี้เมื่อติดหกชั้นแล้วจะติดเป็นถาวรเลยนะอันนี้แนะนำว่าให้มีแสนปีต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูที่ตรงนี้กันเลยดีกว่าทักษะตัวนี้โพเอซีทำ damage จำนวนเท่ากับ สามร้อย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและมีอัตราพื้นฐานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยพรเทพสมุทรหนึ่งชั้นสาม turn ใส่ฝ่ายเราที่มีจำนวนชั้นของพรเทพสมุทรน้อยที่สุดครับผมก็คือจะไปติดให้กับคนที่มีพรเทพสมุทรน้อยที่สุดนั่นแหละอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ หนึ่งพัน ปีครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับผมมีอัตราประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่น ปี เมื่อ skill นี้ปล่อยพรเทพสมุทรสำเร็จจะทำให้ฝ่ายศัตรูได้รับ damage สูงขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่อง สอง turn ครับโอเคต่อไป สองหมื่นห้าพัน ปีครับอัตราถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไป ห้าหมื่น ปี damage สูงขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คล้ายๆกับเอ่ออีกทักษะหนึ่งเลยเนาะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ หนึ่งหมื่น ปีครับเมื่อ skill นี้ปล่อยพรเทพสมุทรสำเร็จจะ reset ระยะเวลาพรเทพสมุทรของฝ่ายเราอ่าจะเป็นประมาณนี้ครับถือว่าโอเคเลยมาดูที่ทักษะที่สี่เขตแดนดีกว่านะครับผมเทพสมุทรเมตตานั่นคือโพเอซีจะปล่อยเขตแดนเทพสมุทรสอง turn ในช่วงเวลาที่มีเขตแดน เอ ที เค ของฝ่ายเราจะสูงขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้สูงขึ้นตามวงแหวนมั้งนะอ่าน่าจะใช่แหละสูงขึ้นตามวงแหวนและศัตรูทั้งหมดจะได้รับ damage ที่ไม่ใช่อาวุธลับนะสูงขึ้นถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็มีเพิ่มอีกก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละว่าเซตสองสองเนี่ยมันไม่เหมาะสำหรับอาวุธลับถ้าเกิดว่าคุณอยากตีกระดูกโดยไม่ใช้อาวุธลับเนี่ยก็ใช้เป็นเซตนี้โอเคเลยต่อไปครับมาดูที่ หนึ่งพัน ปีทุกครั้งที่โพเอซีโจมตีปกติการใช้ skill วิญญาณถัดไปจะทำการลดลงหนึ่งแต้มอ่าก็คือโจมตีปกติจะทำให้ลดเกจพลังวิญญาณอันนี้มันอยู่ถึงแปดแต้มเลยนะยิ่งเราตีปกติเท่าไหร่มันก็จะลดลงเรื่อยๆเดี๋ยวผมมีคลิปให้ดูอยู่แล้วครับต่อไป หนึ่งหมื่น ปีในช่วงเขตแดนเทพสมุทรขณะที่เริ่ม turn ของลูกทีมพรเทพสมุทรทุกสามชั้นของศัตรูจะทำการฟื้นฟูพลังวิญญาณหนึ่งแต้มครับอือหือดีมาก เป็นไงล่ะปอยซีเนี่ยจะช่วย buff เกจพลังวิญญาณให้เพื่อนได้ด้วยอ่ะแล้วก็ต่อไปที่ สองหมื่นห้าพัน ปี ขยายระยะเวลาเขตแดนเทพสมุทรเนี่ยถึงประมาณสามชั้นเอ้ยสาม turn สาม turn ไม่ใช่สามชั้นอ่ะจากสองชั้นเนี่ยเอ้ยจากสอง turn เนี่ยเป็นสาม turn แล้วนะจาก สองหมื่นห้าพัน ปี ต่อไป ห้าหมื่น ปีในช่วงเขตแดนเทพสมุทรขณะที่เริ่ม turn ของศัตรูคำสาปเทพสมุทรทุกสามชั้นของเขาจะลดพลังวิญญาณหนึ่งแต้มครับอ่ะถามว่าจะเอาอ่าจะเอาอันนี้คำสาปเทพสมุทรมาจากไหนก็นั่นก็คือใส่เป็นวงแหวนนี้ครับผมอ่ะแนะนำนะนอกนั้นเนี่ยใส่ไม่ได้แล้วครับมันจะขัดกันอ่ะจะเป็นประมาณนี้ต่อไปครับมาดูที่ หนึ่งแสน ปีขณะที่เริ่ม turn ของโพเอซีหากพรเทพสมุทรและคำสาปเทพสมุทรที่ฝ่ายเราเนี่ยปล่อยไปสะสมถึงประมาณสามสิบชั้นรวมกันนะจะขยายระยะเวลาเขตแดนเทพสมุทรเป็นอีกหนึ่ง turn ครับรวมๆแล้วอยู่สาม turn จริงๆถามว่าถ้าเกิดว่า พี วี พี อ่ะประมาณแค่สอง turn ก็โอเคแล้วครับนะพูดตรงๆเดี๋ยวให้ดูคลิป <laughs> แต่อันนี้เอาไว้ตีกระดูกไงเพราะว่าเปิดเขตแดนแล้วตีกระดูกเนี่ยมันแรงอย่างแน่นอนจะเป็นประมาณนี้ครับผมโดยอื่นๆเนี่ยผมน่าจะลืมบอกปะอ่ะพรเทพสมุทรลืมบอกพรเทพสมุทร buff ทุกสองชั้นจะอัปเกรด limit พลังวิญญาณหนึ่งแต้มของเป้าหมายซ้อนทับได้สูงสุดประมาณหกชั้นนะอันนี้ลืมบอกไปนะครับผมก็คือถ้าเกิดว่าติดพอ ไอ้ฝ่ายเราเนี่ยติดพรเทพสมุทรใช่ปะทุกสองชั้นน่ะมันจะเพิ่มแต้มอ่าประมาณหนึ่งแต้มครับผมก็คือเราสามารถเก็บเกจพลังวิญญาณได้สูงขึ้นนั่นแหละอ่ะเข้าใจเนาะเข้าใจแหละโอเคจะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาแบ่งแยกกันเลยดีกว่าว่าสาย พี วี พี PVE เนี่ยเล่นยังไงเรามาเริ่มกันกับสาย พี วี พี กันเลยดีกว่าโดยสาย พี วี พี ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับสายที่เล่นแบบถ่วงระยะเวลาถ่วง turn จะให้ดูคลิปดีกว่าดีกว่าการอธิบายอย่างแน่นอนอันนี้เป็นคลิปที่ผมอัดไว้เมื่อวานบอกเลยว่าตบคนได้โหดมากๆเลยสำหรับพรเทพสมุทรนะเอาไปเล่นแบบสายหนึ่ง สอง สองอืมสายทำไมผมถึงใส่หนึ่งด้านหน้าเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออธิบายก่อน สาเหตุที่ผมใช้หนึ่งด้านหน้าเนี่ยเวลาเริ่ม turn ของศัตรูเวลาเขาเร็วกว่าใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะให้ศัตรูเนี่ยติดใบดังนั้นเนี่ยผมเอามาตัดขาพวกเขาเฉยๆแนะนำว่าให้ใส่เป็นสอง สองทั้งหมดไหมไม่แนะนำครับให้ใส่เป็นหนึ่ง สอง สองนะถ้าเกิดว่าเป็น พี วี พี อ่ะลองสังเกตดูครับผมก็ทำการตีปกตินะไม่ได้มีอะไรเลยอ่ะผมตีไป ปึ๊บ อ่ะเห็นปะ damage ก็ไม่ได้แรงอะไรยกเว้นถังเฉินเนี่ยก็แรงอยู่บ้างนะครับผมอ่ะจะเป็นประมาณนี้ แล้วเริ่มตีเห็นปะกูหลงอ่ะตีแค่โล่แตกเห็นปะง่ายๆครับผมอันนี้ตีปกตินะ ลองสังเกตดูดีเห็นปะเลือดลดนิดเดียวครับไม่มีอะไรมากอันนี้ผมก็เอ้ยลืมบอกไปว่าการเล่นของโพเอซีเนี่ยผมจะทำการโจมตีปกติเรื่อยๆเพราะว่าจะลดระยะเวลาเอ้ยจะลดการใช้เกจพลังวิญญาณของเขตแดนนะอันนี้ลืมบอกไปโพเอซีเนี่ย turn ของโพเอซีผมจะทำการโจมตีปกติ นะก็จะทำการติดพรเทพสมุทรโดยการโจมตีปกติไปเรื่อยๆเดี๋ยวคอย stop ไว้ช่วงที่แบบมันมีเนื้อหากันแล้วกันเนาะ อ่ะ อาจจะมีแบบเขตอันนี้แบ่งด้วยนะขอโทษด้วยทุกคนปึ๊บ อันนี้ผมก็ทำการตีปกติเลยครับ buff ถังเฉิน อ่ะโพซีเห็นปะผมก็จะใช้การโจมตีปกตินะดู ปึ๊บอันนี้เหลือเจ็ดอ่าเจ็ดแต้มและจากแปดแต้มอ่ะเหลือหกตีไปอีกอ่ะรอบนี้เหลือห้าต่อไปเนี่ยผมสามารถเปิดเขตแดนได้เลยอันนี้ดูดิโจมตีปกติเห็นปะ ก็เลือดไม่ได้ลดเท่าไหร่ ก็ธรรมดาครับ ปึ๊บอันนี้ buff ไป ปึ๊บอ่ะอันนี้สับแรงอยู่นะถังเฉินแต่ก็ยังไม่ตายครับขนาดใช้ทักษะอันนี้ผมปาดโอ้โหเลือดลดนิดเดียวครับมาดูตั้งแต่ผมเปิดเขตแดนอ่าอันนี้จะเริ่มเปิดเขตแดนแล้ว ปึ๊บ อ่ะเปิดเขตแดนครับ นี่ปล่อยซีเปิดเขตแดนมาดูกันว่าความโกงของเขตแดนเนี่ยจะเป็นประมาณไหนอันนี้ทำการโจมตีปกติถังเฉินตายครับ <laughs> นั่นแหละครับโคตรแดงครับผมนี่คือเขตแดน พี วี พี นะสำหรับใครที่เล่นสายทวงเวลาเนี่ยแนะนำให้เล่นเซตนี้ดีกว่าปึ๊บเห็นไหม อ่ะ อันนี้โจมตีปกติไปครับ โอ้โหดูดิโจมตีปกติอ่ะมู่ไปยังแบบตีครึ่งหลอดอันนี้เขารู้อยู่แล้วขนาดมู่ไปเนี่ยยังตีเกือบตายถ้าเกิดว่า ผมให้ทางเฉินตีเนี่ยไม่ไม่ใช่แค่ใช้ทักษะครับ ตีปกติกูหลงก็ตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับคือ พี วี พี สำหรับเซตตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างโหดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเซตหนึ่งครับ ก็จะเป็นสายตีกระดูกครับ ก็คือสองล้วนเลย จะเป็นประมาณนี้ ก็ขาดตัวสุดท้ายนั่นคือถังเย่หัวครับผมนะ ถ้าเกิดว่ามีถังเย่หัวเราก็สามารถตีกระดูกโดยไม่ต้องใช้อาวุธลับได้แล้ว โดยเซตเนี่ยก็จะใช้เป็นสองสอง การเล่นเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือการโจมตีปกติไปเรื่อยๆจนกว่าเนี่ยจะเปิดเขตแดนได้ ส่วนทักษะตัวนี้เนี่ยเอาไว้พรเทพสมุทรเนี่ยมันเยอะ คุณก็ลองใช้ทักษะตัวนี้ครับให้เพื่อนเนี่ยไปช่วยตีนะ อะไรประมาณนี้อ่ะ ไม่มีอะไรมากเลยสำหรับการเล่นของอ่าปอยซีก็จะเล่นแบบเมื่อกี้เลยแบบที่ผมเปิดคลิปคล้ายๆ พี วี พี แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะมีทักษะตัวนี้ให้เรามากดบ้างนะครับผมก็คือพรเทพสมุทรทุกสี่ชั้นเนี่ยมันจะกระตุ้นเพื่อนให้ไปช่วยตีนะ จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับโพเซซีถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ คลิปนี้อัดนานมากเพราะฉะนั้น <laughs> ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยนะ โอ้โหตัดคลิปยาวๆเลยอ่ะ โอเค ขอตัวลากันไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง <laughs>